Я пришел дать эту песню. Я пришел дать эту песню. Я пришел дать
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม นายนิรันดร์ เหลือผล กำลังศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม วันนี้ผมก็จะพามารู้จักกับเว็บเว็บไซต์ที่เอาไว้สร้างสื่อประกอบการสอนออนไลน์ ก็จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการสร้างเกม เพื่อให้เด็กได้เล่นคลายเครียดไม่น่าไม่น่าเบื่อ ไม่ซ้ำไม่จำเจกับการที่เราเรียนแล้วก็ฟังคุณครูอธิบาย แล้วก็คุณครูก็อธิบายให้นักเรียนฟัง ซึ่งมันทำให้เด็กนักเรียนนั้น ไม่มีความสนใจในการที่จะเรียนกับพวกเราครับ ก็คือไม่มีความสนใจที่จะเรียนกับเรา ไม่มีความตื่นเต้นประมาณนี้ครับผม ก่อนอื่นก็จะพามาดู โอ้ ลืมไปครับ ก็คือเว็บไซต์ WordWall นั้นจะเป็นเว็บไซต์ที่ใส่อักษรภาษาไทยได้ทุกตัวที่เอาไว้สร้างเกมออนไลน์ให้เด็กๆเล่น แล้วก็จะมีเมนูเป็นภาษาไทยโดยที่เราไม่ต้องใช้เปิด Google แปลภาษาใน Google Chrome นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ง่ายมาก ใช้ก็ง่าย ซึ่งใครๆก็ทำได้ครับผม ในหมวดวิชาไหนก็ทำได้ที่ไม่เก่งคอมพิวเตอร์ก็คือภาษาไทย คณิต อังกฤษ การงานอาชีพพวกนี้ ใช้ง่ายมากครับ ตอนนี้ก็จะพามาดูเกมตัวอย่างกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างพาไปดูเกม นี่ อันนี้เกมแผนที่ป้ายกำกับนะครับ พาไปดูอะไรนะ นี่มันน่าตื่นเต้นตื่นเต้นอืม นี่ครับ นี่คือเป็นเกมที่มีใครหลายๆคนได้เผยแพร่ไว้ เขาสร้างแล้วก็เผยแพร่ไว้ในเว็บไซต์ WordWall ซึ่งให้เรามาดูได้ หรือว่าบางคนก็ให้เราเอาไปใช้ได้เหมือนกันครับ ถ้ามันตรงกับหมวดวิชาสาขาวิชาที่เราสอนอยู่ นี่ครับมาดูเกมนี้ ไทยคำราชศัพท์ผมไม่ถนัดกลับก่อน เอาวันนี้ดีกว่า ง่ายๆ เกมใบโบกใบบัวนะครับ นี่ครับหน้าตาเกมมันก็น่าตื่นเต้นมากเลย ก็จะมี งาขาหาง งวงตาหู ตัวอย่างก็จะให้เราโยงเส้นนะครับ แบบนี้เลย ง่ายๆ ตึ๊บ นี่ก็เป็นการสาธิตสาธิตคร่าวๆนะครับ ปึ๊บ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็กดส่งคำตอบไปตึ๊บ เครื่องหมายถูกก็จะขึ้นมา ถ้าเราตอบผิดก็เครื่องหมายผิดก็จะขึ้นมา น่าสนใจมากผมว่า นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนตอบหกเต็มหกคะแนน ใช้เวลาทำสามสิบวิคะแนนสามสิบวิ สามสิบหกวินาทีผมพูดผิดนะครับ นี่มันก็จะมีให้ปุ่มให้เราแชร์ได้ซึ่งเขาเปิดเป็นสาธารณะให้เราเอาเกมนี้ไปใช้เล่นกับเด็กๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสมัคร กันได้เลย <coughs> ก่อนอื่นเราเข้ามาที่เว็บไซต์ WordWall เรียบร้อยแล้วเราก็ตรงนี้ครับลงทะเบียนเพื่อเริ่ม การสร้างนะครับ กดเข้าไปก็จะมีให้เรากรอกที่อยู่อีเมลหรือ Gmail นี่ก็รหัสผ่าน อันนี้ก็ยืนยันรหัสผ่าน ตัวนี้ก็เป็นภาษา นี่ ซึ่งเราจะใช้ ภาษาไหนก็ได้ที่เราอยู่ประเทศนั้นนะครับก็จะมีอินเดียอิตาลี ออสเตรเลียสิงคโปร์ลาวไทยได้หมดครับผม ถ้าเรากรอกเสร็จแล้วเราก็ กดตรงนี้ติ๊กตรงนี้แล้วก็สมัครใช้งานเลย สำหรับใครที่ ล็อกอิน Google Google ไว้ก็คือเป็น Gmail ไว้นะครับก็เรากด Sign in with Google นะครับ ง่ายๆแล้วก็นี่ Gmail ของเราก็ที่เราล็อกอินไว้ก็จะขึ้นมาเต็มหนึ่ง เรากดใช้ตัวไหนก็ได้ผมขอใช้เป็นเมลมหาลัยนะครับ ติ๊กเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างต่างๆขึ้นมานะครับก็จะมีโฟลเดอร์ใหม่ทางกระดาษรีไซเคิลสำหรับใครที่เคยลบ ที่เราสร้างไปแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้นี่ก็จะเป็นหน้าหลักฟีเจอร์ชุมชน กิจกรรมของฉันผลลัพธ์ของฉันสร้างกิจกรรมอัปเกรดอัปเกรดก็คือเป็นอัปเกรดเป็น ลูกค้าของเว็บไซต์ WordWall ครับซึ่งเขาก็จะให้เราใช้ฟีเจอร์ต่างๆได้เยอะขึ้น เราก็ พอที่เราจะสร้างเราก็กดไปที่สร้างกิจกรรมนะครับตึ๊บ นี่ เกมต่างๆ มันก็ขึ้นมาเป็นแบบเกม ง่ายๆ ให้เรากรอกใส่นะครับ ก็จะมีแบบทดสอบจับคู่ตอบคำถาม เกมล้อสุ่ม หาคู่เปิดกล่อง เรียงลำดับ การไล่ล่าเขาวงกต คู่ที่ตรงกัน คำสลับอักษร พวกนี้ครับ เป็นต้น ส่วนข้างล่างก็จะเป็นการ เป็นเกมที่ ตื่นเต้นยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีการอัปเกรดเป็นสมาชิก ซึ่งจะเสียเงินเพื่อให้เขาเป็นได้ไป เอาใช้เอาเงินที่เราเสียไปไปพัฒนาเว็บไซต์ ให้มันหลากหลาย แล้วก็ไม่มีเกมให้มีเกมหลากหลาย ให้เราได้ใช้เยอะมากขึ้นนะครับ ถ้าเราสมัครเพียงครั้งเดียวเราก็สามารถ ได้หมดเลย ตรงนี้นะครับ สำหรับ คุณครูท่านไหนที่มีกำลังซื้อนะครับ ส่วนคุณครูท่านไหนไม่มีกำลังซื้อก็มี ให้เลือกเหมือนกัน ส่วนบนก็มีหลากหลายเกมเหมือนกัน แต่ว่า Exclusive ก็เกมข้างล่างครับผม ที่ผมไปดูเขาทำมาสุดยอดมาก น่าเล่นมาก อันนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาสอนสร้างกันเลย เอาเกมตอบคำถามดีกว่า ตึ๊ด ผมก็จะตั้งชื่อ กิจกรรมแรกของเราก็คือ เกม ตอบคำถามง่ายๆ อิอิใส่เลย <laughs> ไก่เอาง่ายๆนะครับ ไก่ มีกี่ขา แล้วก็กรอกไป ตึ๊บ ทำไม่นานครับ แล้วก็เราก็มาติ๊กตรงนี้จากเครื่องหมายผิดให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับปึ๊บ แล้วก็มากดเพิ่มตรงนี้ครับ เพิ่มข้อต่อไป ข้อนี้เราก็จะ ทำคำถามเป็น นก มีกี่ปีกนะครับ นี่ ช้างมีกี่หาง ข้อนี้เราก็จะจะเป็น ปลา อยู่ที่ไหน ในบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นเกมตอบคำถามก็จะให้เราสร้างขั้นต่ำ ห้าคำถามนะครับ เราถึงจะเอาไปใช้ใน ให้นักเรียน เล่นได้นะครับ ก็ต้องสร้างใน สร้างคำถามห้าข้อขึ้นไปนะครับ ถึงจะเอาไปแชร์ได้ ในเนาะคำถามมันเยอะจังเลย ใน อืมเราได้สี่ข้อแล้วก็เพิ่มข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้เราก็จะมีคำถามง่ายๆนะครับ คำถามอะไรเนาะข้อสุดท้ายคิดยากจังเลย
Я пришел дать эту песню. Я пришел дать эту песню.
เอาอันนี้ดีกว่า
Я пришел дать эту песню.
งูมีกี่
Я пришел дать эту песню.
นี่เราสร้างเสร็จแล้วเราก็ ก็มากดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว อ๋อ เราลืม อย่าลืมนะครับ ครับผม อย่าลืมครับตรงนี้ก็คือ ทุกคำตอบของเราก็ต้องให้ใส่เครื่องหมายถูกด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมายถูกมันก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้นี้นี่ เดี๋ยวเอาใหม่นี่ ขึ้นขอบสีแดงมันต้องมันก็มีเครื่องหมายตกใจคำเตือน เตือนนะครับ คำเตือนมันก็จะบอกว่าต้องมีคำตอบที่ถูกต้องอย่างน้อยหนึ่งข้อนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็ไม่สามารถเอาไปเกมที่เราสร้างขึ้นไปใช้ได้นะครับ ชึบ แล้วก็กดเสร็จแล้วนะครับ ติ้ง รอเวลานิดนึง ซึ่งเน็ตผมช้า ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่หมุนติ้วๆเลย นี่เสร็จแล้ว เกมตอบคำถามง่ายๆ อีอี แบบทดสอบหลายตัวเลือกและมีเวลาจำกัด เส้นชีวิตและ รอบโบนัสนี่ แล้วกดเครื่องหมายเริ่มเลย นี่น่าเล่นมากเลย The Word for คำถาม ที่หนึ่ง เตรียมพร้อมไก่มีกี่ขา กี่ขาเนาะ สองขาหรือเปล่า โอ้ สามขา นี่ครับ ถ้ามันผิดก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะจะมีเครื่องหมายผิดขึ้นมา ซึ่งทำให้ แล้วก็มีคำตอบที่ถูกขึ้นมา ซึ่งทำให้ เด็กๆเกิดความน่าสนใจในการเล่นเกมออนไลน์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นี่นกมีกี่ปีก สองปีก นี่ ถ้ามีคำตอบที่ถูกก็ ก็ต้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีคะแนนขึ้นมา ตอบหนึ่งร้อยคะแนน บวกโบนัสอีกยี่สิบห้าคะแนน คำถามที่สาม เตรียมพร้อม มีสี่หาง ไม่ถูกต้อง นี่ อืม นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเราตอบผิดบ่อย มันก็จะมีการ์ด ให้เราเพิ่มคะแนนเข้ามาครับผม ซึ่ง ให้เราดูแล้วก็สุ่ม มันก็จะมีบวกร้อยลบร้อย บวกสองร้อยลบสองร้อย บวกห้าสิบลบห้าสิบประมาณนี้นะครับ ให้เรา สุ่มเพิ่มคะแนนถ้าเราตอบผิดบ่อยๆ อ๋อไม่ใช่ครับ ถ้าเราตอบผิดสองข้อ มันก็จะให้เรา เพิ่มคะแนนโดยการสุ่มการ์ดว่าเราจะมีคะแนนเพิ่มหรือเราจะมีคะแนนลบอีกนะครับ ซึ่งผมก็เดา ใบตรงกลางนี้ว่าจะเป็น หนึ่งบวกหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ซึ่งกดเข้าไปบวกห้าสิบคะแนน ก็ถือว่าได้อยู่ครับผม นี่ ผมก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน ข้อที่สี่ เดี๋ยวผมลองตอบผิดอีกก่อน นี่เอาบนต้นไม้เลย เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างครับ ไม่ใช่ผมเล่นจริงๆ ซึ่งมันเป็นขนาดที่ง่ายมาก อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ กดผิดดีก่อน เผื่อมันให้ให้เราสุ่มคะแนนอีก ผมว่าน่าจะไม่มีแล้ว โอ้ครับ สรุปก็คือถ้าเราตอบผิดสองข้อ มันก็จะมีให้เราสุ่ม คะแนนขึ้นมา เป็นคะแนนเพิ่มหรือลดคะแนนของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนของผมนะครับ ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน จะมี leaderboard แสดงว่านักเรียนคนไหน ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ สำหรับนักเรียนที่ทำไปแล้วก็จะมีการแสดงคำตอบ ครับผมก็จะให้ นักเรียนทำได้เพียงครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว แล้วก็เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่ มีแก้ไขเนื้อหา ฝัง เพิ่มเติม คิว อาร์ Code ก็คือจะ ทำเป็น คิว อาร์ Code แล้วให้เด็กสแกนแล้วก็มาเล่นได้เลย ไม่ต้องเข้าเว็บไซต์ให้ยุ่งยากครับผม ซึ่ง เด็ก สแกน คิว อาร์ Code ของเราใน ไลน์ ใน Facebook มันก็จะเด้งมาในหน้า Google Chrome แล้วก็ให้เด็ก นั้นได้เล่นเลย นี่เราก็กดไปตรงที่แชร์นะครับ ถ้าไม่พบ อันนี้ก็จะเป็น แบบ ทางขวาก็จะเป็นให้นักเรียนเล่นนะครับ ซึ่ง เป็นการเล่นธรรมดา ซึ่ง จะไม่มีคะแนนส่งมาที่เรานะครับ ก็จะให้เด็กเล่นเป็นสนุกสนุกไป อันนี้ก็จะมีคะแนนส่งกลับมาให้เราว่านักเรียนคนไหน ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ นี่ ทางขวามือ แล้วก็ทำให้เป็นสาธารณะ แล้วก็เผยแพร่ มาก๊อปลิงก์ตรงนี้ ไปให้นักเรียนหรือส่งไปใน Facebook กลุ่ม Facebook ก็ได้ Twitter Google Classroom อีเมลหรือ Gmail อันนี้ก็ฝังนะครับ ฝังไว้ อันนี้ก็เป็น คิว อาร์ Code ให้เด็กได้สแกนนะครับ ตรงนี้ก็ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การสร้าง สื่อการสอนประกอบการสอนออนไลน์นะครับ โดยโดยใช้เว็บไซต์ WordWall ซึ่งเป็น เว็บไซต์กึ่งฟรีไม่ฟรีนะครับ ก็ให้เราสามารถอัปเกรด ขึ้นมาระดับหนึ่ง แล้วเอาไปใช้ สอนนักเรียนแบบง่ายๆสบายๆครับผมสำหรับผมก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใคร ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะตอบแล้วก็จะมาทำคลิปอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมก็ ขอฝากไว้อีกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงาน ที่อาจารย์ได้ทำนะครับ ผมก็เป็น นักย้ำอีกครั้งก็คือจะเป็น ผมก็จะเป็นนักศึกษา สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Эту песню. Я пришел дать эту песню. Я пришел дать эту песню. Я пришел дать.